สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมไว้นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ map Sakura Stand นะครับ วันนี้ผมจะมาทำ Geto นะครับ หรือว่ามารีวิว Geto นั่นเองครับ ขั้นแรกเลยนะครับผมวิธีการทำ Geto นะครับหนึ่งเลยต้องมีเพื่อนนะครับ ประมาณ ห้าหก คนนะครับในเซฟเอ่อในเซิร์ฟ V นะครับ ผมแนะนำให้ทำเป็นเซิร์ฟ V มากกว่านะครับ ค่าเซิร์ฟส่วนรวม คุณโดนกระทืบแน่นอนครับ เอาจริงๆนะ คุณจะตายในแบบว่า ตายอ่ะเออคุณจะไม่ได้ทำ quest อะครับประมาณนั้น ผมแนะนำให้มาทำเซิร์ฟ V ดีกว่านะครับ มาทำกับเพื่อนนะครับ และหนึ่งเลยครับ ก็ให้เพื่อนคุณใช้อิตาโดริหนึ่งคนนะครับ หรือว่าเป็นรหัสรองก็ได้ครับ แยกหน้าจอก็ได้ครับ ประมาณนั้นนะให้อยู่ในเซิร์ฟนะครับ เพื่อมาเปิด อ่ากด Q ครับ เพื่อมาเปิดอ่ามาดูคนนะครับ ว่าคนไหน อ่ามีมีนิ้วสุคุนะอยู่ในตัวนะครับอ่าเรียกง่ายๆดีกว่าอ่า ติดเชื้อสุคุนะแล้วกันผมจะเรียกแบบนี้มากกว่านะครับ ง่ายนะเพื่อแบบง่ายๆประมาณนั้น ก็ให้ใช้อิตาโดริเพื่อดูนะครับผม แล้วก็คนนั้นก็ต้องเป็นอ่าให้ใช้ stand raid นะครับ หรือว่าอ่าคนที่แบบว่า อ่า รีเอาง่ายกินแบบไม่มี stand นะครับประมาณนั้นนะเออแบบประมาณนั้นละกันเรียกยากดีเออแบบไม่มี stand ละกันคนไม่มี stand ประมาณนั้นนะครับ ก็ ก็ให้เพื่อนกดดูนะครับ แล้วผมจะขึ้นรูปนะครับ ว่าใครติดเชื้อสุกุนะแบบติดเชื้อสุกุนะจะเป็นยังไงนะครับ มันจะขึ้นประประมาณว่าสีแดงๆตัวสีแดงๆประมาณนั้น แล้วก็ให้ทุกคนไปรับ quest Geto นะครับผมแนะนำอ่าให้ใช้ stand raid นะครับอ่าหรือว่าไม่มี stand นั่นเอง แล้วก็มาคุยกับ Geto นะครับ ถ้าคุณติดเชื้อไอ้ตรงสีแดงๆแล้วนะที่มันมีรูปนิ้วอะไรเงี้ยอ่าหนึ่งเลยคือคือห้ามตายนะครับ ผมบอกไว้แค่นั้นห้ามตายเลยค่ะถ้าตายคือคือคุณก็จะรับไม่ได้ครับ หรือว่า คุณไปเปลี่ยน stand หรือว่ารีตัวอะไรก็ตามครับ คุณก็จะไม่ได้ครับผมรับ quest ไม่ได้ ต้องเป็นอ่า stand raid นะครับ หรือว่าแบบไม่มี ไม่มี stand นะครับ ก็มาคุยกับเขาได้เลยปั๊บแล้วเขาก็ แล้วเขาก็จะให้ quest เรามาครับผมประมาณนี้นะครับอ่า quest หนึ่งเลยครับ ให้ค่าไอ ไอตัวนั้นเลยไอมอนตัวใหญ่ๆ เป็นบอสละกันระดับพิเศษนะครับผมผมไม่รู้โอกาสเกิดมันเท่าไหร่นะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมบ้างนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็วิธีเสกผมก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีเออประมาณนั้น แล้วก็ ให้ตีคำสาปนะครับในเซิร์ฟนะครับผมตัวอะไรก็ได้ครับสิบห้าตัว แล้วก็ quest ที่สามนะครับให้ตีโทจินะครับเป็นบอสโทจินะครับหนึ่งตัวประมาณนั้น เอ่อทุกคนครับยังไม่ไปกันใช่ไหมครับผมผมเพิ่งได้ข้อมูลมาใหม่ๆสดๆเลยร้อนๆเลยเมื่อกี้ <laughs> โอ้ย ห้านาทีนะครับผมมีโอกาสมีโอกาสนะครับที่จะเกิด อ่าคำสาประดับพิเศษนะครับหมายถึงว่าไอ้อ้วนตุ้ยนุ้ยนั่นแหละครับประมาณนั้นนะห้านาทีนะครับผมประมาณนั้นโอกาสผมว่าน่าจะให้ประมาณสัก ศูนย์จุดห้า แล้วกันมันหายากจริงๆแล้วก็ อ่ามีวิธีสองนะครับผมให้ หานิ้วสุกุนะครับผมสามนิ้วนะครับแล้วก็มาคุยกับ Geto นะครับถือนิ้วเอาไว้นะอยู่ในช่องสามอะไรเงี้ยหนึ่ง สอง สามเอาเอาเอาออกมานะครับแล้วก็มาคุยกับ Geto นะครับมันก็จะเศษมานะครับผมก็มีโอกาสเหมือนกันครับที่จะเกิดเหมือนกันครับประมาณนั้นนะโอเค quest อ่า quest ที่หนึ่งนะครับประมาณนั้นโอเคครับต่อไป quest ที่สองนะครับก็ เป็นเหมือนกันครับผมโอกาสเกิดห้านาทีครับคำสาปประมาณนั้นเลยก็สามารถตีตัวอะไรก็ได้ครับผมคำสาปนะประมาณนั้นเลยเนี่ยก็จะเป็นพวกแมงมุมพวกอะไรต่างๆนานาโอเคครับต่อไป quest ที่สามนะครับอ่าตีโทจินะครับผมก็ให้ทุกคนมาข้างหลังนะครับผมเผื่อใครแบบไม่รู้เนาะใครรู้ก็ไม่เป็นไรละกัน <laughs> งั้นก็กดตรง E ครับตรงตรงกระเป๋านะครับสามารถจ่ายด้วยเงินก็ได้ครับประมาณ สี่พัน นะครับประมาณนั้นเลย สี่พัน หรือว่า สี่หมื่น นี่แหละผมดูไม่อ๋อประมาณ สี่หมื่น ครับ สี่หมื่น ไม่ใช่ สี่พัน เนาะก็ ticket นะครับใช้ประมาณ สี่ร้อยนะครับแล้วก็นิ้วสุคุนะนะครับใช้ประมาณห้านิ้วนะครับผมก็จะเกิดโทจิขึ้นมานะครับประมาณนั้นเลยงั้นเราไปเริ่มรีวิวกันดีกว่าโอเคครับก็มารีวิว Geto กันดีกว่านะครับก็พอเรามี Geto นะครับเราไม่สามารถ เอ็ม หนึ่ง ได้นะเราต้องกด Q ก่อนนะครับถ้าถ้า Q นี่มันอยู่ได้แค่ประมาณสักหนึ่งนาทีหรือสองนาทีนี่แหละครับมันก็จะหายไปนะกระบองสองท่อน อ่า เอ็ม หนึ่ง นะครับผมจะกดคลิกประมาณนี้ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ครับกระเด็นนะครับตีไปขั้นสุดท้ายแล้วก็ถ้า E นะครับผมจะเป็นการฟาดกระบองรัวๆนะครับประมาณนี้เลย แล้วก็ถ้า R นะครับจะเป็นกาดแตกนะครับผมจะทุบกระบองลงมาข้างล่างนะครับประมาณนั้นเลย ถ้า T นะครับสามารถยิงใกล้ยิงกลางยิงไกลได้นะครับผมอ่าเขาจะยิงเป็นชิชิกามินะครับผมตามเมาส์นะครับชิชิกามิประมาณสามตัวครับนี่ครับหนึ่ง สอง สามนี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็อ่าถ้า Z เลยนะครับผมถ้า Z ก็นี่ครับผม สามารถเรียกชิชิกามิได้นะครับประมาณนั้นเราก็จะเอาตัวไหนเอาตัวอ่าไอ้อ้วนตุ้ยนุ้ยตัวยักษ์ประมาณนี้นะเราก็กดกด H นะครับผมกด H ปั๊บ นี่ครับผมก็จะกลายเป็นไอ้อ้วนตุ้ยนุ้ยตัวยักษ์นะครับประมาณนั้นเลย แล้วก็กด Z เหมือนเดิมครับเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็เปลี่ยนเป็นชิชิกามิได้แล้วก็กด H เหมือนเดิมครับ แล้วก็จะเป็นยิงรัวๆประมาณนี้นะ แล้วก็ ชิชิกามิตัวหนอนนะครับผมไม่รู้ว่าคือชื่ออะไรผมก็จะยิงไปอ่ะประมาณนี้นะครับก็ตัวนี้สามารถกัดแขนขาดนะครับติดเลือดออกประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นเลยแล้วก็ อ่าตัวมังกรนะครับผมมังกรสายรุ้งนั่นแหละในในอนิเมะเนาะแล้วเราก็กด H นะครับผมมังกรจะทำการงับขึ้นไปข้างบนครับแล้วก็ลงมาข้างล่างทุบมาอีกทีหนึ่งประมาณนั้นเลยสองฮิตนะครับ แล้วก็จะมีประมาณนี้อ่ะฮะ แล้วก็ Z นะครับกดสามารถกด V B ได้นะครับเพื่อเลื่อนนะครับประมาณนั้นแล้วก็สามารถใช้เมาส์ได้แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้เมาส์นะประมาณนั้นเลย ถ้า Y นะครับสามารถดูดทุกคำสาปได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นคำสาประดับห้าดาวหรือเป็นบอสอะไรเนี่ยสามารถดูดได้นะครับผม อ่าอย่างเช่นยุงอย่างเช่นยุงนะครับผมสามารถดูดเข้าไปได้เลยแบบเราไม่ต้องตีนะครับ ถ้าเป็นพวกอ่าอย่างเช่นสมองหรือว่าตัวอื่นๆนะครับผมหรือว่าไอตัวสี่แขนหรือว่าไอบอสตัวใหญ่ๆต้องเลือดประมาณต่ำกว่าสามร้อยสามารถดูดได้นะครับประมาณนั้นเลย อ่าสมองก็ต้องเลือดสามร้อยนะครับสามารถดูได้เดี๋ยวผมจะดูดให้ดูนะครับเป็นท่า ท่า Y ประมาณนั้นเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอไอ้นี่ก่อน ลดเลือดมันก่อน ปั๊บ อ่ะกระบองหายไปแล้ว แล้วก็เศษมาใหม่แล้วก็ตี เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าดูดได้ไหมเอ่ย อ่าดูดได้แล้วครับประมาณนี้นะครับผมจะเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนลูกแก้วกลมๆครับแต่ดูไม่ชัดประมาณนั้นดูไม่ชัดเนาะ อ๋อมันจะอยู่ตรง Z นะครับผมสามารถเสกได้เห็นไหมปุ๊บ แล้วเราก็กด H ครับผมประมาณนั้นเลย ก็จะเป็นไอตัวนี้เอ้าแล้วมันเป็นอะไรไปแล้วก็มันก็จะวิ่งไปต่อยนะครับผมต่อยมั่วเลย ถ้าเราอยากจะเก็บมันนะครับก็ ต้อง ก็ต้องตีมันอีกครั้งหนึ่งใช่ครับตีตีให้มันเลือดเหลือน้อยๆครับแล้วเราก็เก็บมันได้ครับประมาณนั้น <laughs> โอ้โหมันมันน่าจะเก็บได้เลยนะเอาจริงๆอ่ะต่อไปนะครับผมจะเป็นท่า ultimate นะครับผมท่า ultimate นะครับตัว G ครับผม นี่ครับผมจะเป็นอย่างนี้เลย ครับ ล็อกตามเมาส์นะครับจะเป็นเหมือนแบบคล้ายๆกงจักรเลยอะโคตรเท่อะ เอาจริง นี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเล็งมาทางนอมมี่นะ อ่ะตรงนี้อ่ะฮะ อุ้ยตามเมาส์ <laughs> ปั๊บประมาณนั้นเลยเห็นเขาบอกว่าสองร้อย damage โอ้ถือว่ายิงยิงรัวนะครับใครที่โดนไปนี่ stun นะครับหลุดหลุดยากมากแบบขยับได้แต่หลุดยากมาก เป็นยังไงกันบ้างนะครับ Geto Suguru โหดกันหรือเปล่าครับเพื่อนๆ ผมว่าน่าจะโหดน่าดูนะแบบกลืนคำสาปได้อะแล้วก็ไปเสกกวนคนอื่นเขาได้ประมาณเนี้ยเออ โอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันบ้างนะครับบ๊ายบายนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย